มันดังฟูดฟูดจริงๆอะก็แบบมีความสักๆนะคะ วันนี้เราจะมาแบบ ASMR นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับอีฟนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอปรับลดโทนเสียงลงมาให้มีความแบบนุ่มนวลนิดนึง เพราะว่าวันนี้บอกเลยว่าตื่นเต้นมาก จะมาทำคลิปที่ไม่เคยทำมาก่อนเลยนะคะ ก็คือ ASMR นั่นเองค่ะ ก็หลายคนอาจจะแบบอ่ะยังไม่รู้จัก ASMR เนาะ ASMR เนี่ยมันก็เป็นการบำบัดอารมณ์ของเราด้วยเสียงนะคะ มันก็จะเป็นแบบเสียงอะไรที่แบบก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะคะ ส่วนมากที่เขานิยมกันก็จะเป็นคลิปกินอย่างงี้ใช่ไหมที่เป็นแบบดูน่าอร่อยอร่อยมาก แล้วก็เสียงแบบพวกเปิดหนังสือเสียงขยำกระดาษอะไรพวกเนี้ย แต่สำหรับวันนี้ค่ะทุกคนเราจะให้ทุกคนนะคะมาลองฟังเสียงของผิวดูค่ะ เออตื่นเต้นไหมอยากรู้ป่าวว่าเสียงผิวเป็นยังไง คือเนี่ยก็อยากรู้มากเพราะว่าก็ไม่เคยได้ยินเสียงของผิวเหมือนกันนะ ก็ถ้าอยากรู้แล้วว่าเป็นยังไงนะคะ ติดตามดูในคลิปค่ะ ก็สำหรับช่วงนี้นะคะ บางคนเนี่ยอาจจะยังอยู่ในช่วง work from home อยู่ใช่ไหม เป็นโอกาสที่ดีมากๆนะคะ ที่เราจะได้มาเออทำการ boost ผิวกัน เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็แบบ makeup กันมาหนักแล้วเนาะ ผิวหน้าเนี่ยก็อาจจะแบบมีความแห้งกร้านได้นะคะ ถึงแม้ว่าอีฟอาจจะเป็นคนที่ผิวผสมค่อยไปทางมันนะคะ แต่ว่าสภาพผิวมันก็ยังแบบเป็นผิวที่ขาดน้ำได้อะและทีเนี้ยถ้าเราไม่บำรุงไม่เติมน้ำเข้าไปให้ผิวของเราเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ผิวเราเสียสมดุลนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้หน้าของเราเนี่ยมันเพิ่มขึ้นได้อีกนะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะมีสภาพผิวแบบไหนนะคะ ก็ห้ามขาดความชุ่มชื้นเด็ดขาด โดยวันนี้นะคะเราได้รับ mission มาจากทาง Cetaphil นั่นเองค่ะ นี่คือพยายามแบบตื่นเต้นแบบนุ่มนวลอยู่ ตัวนี้เป็นสินค้าใหม่ที่เขาบอกว่าช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวที่แห้งนะคะ หรือว่าผิวที่ขาดน้ำ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่าเนาะ นี่เลยจ้า อุ๊ยมีกระดาษ mission มาด้วยอ่ะให้ดูก่อน นี่นะคะก็จะเป็นสินค้าใหม่ของเขาเนาะ แล้วก็นี่มีไมค์ ASMR มาให้เราด้วยจริงจังป่ะ ก็ตัวนี้ค่ะเขาบอกว่าเนื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยจะเป็นแบบ lightweight hyaluronic acid ก็คือจะให้เนื้อสัมผัสที่แบบบางเบานะคะ แต่ว่าจะให้การบำรุงแบบเข้มข้นสุดๆจาก hyaluronic acid ค่ะ ก็จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้ผิวได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ ผิวของเราเนี่ยก็จะมีความอิ่มน้ำอิ่มฟูทุกคน แล้วก็มีความเรียบเนียนเปล่งปลั่งนะคะ คือผิวมันจะแบบเหมือนผิวกระจกเลยอะซึ่งเขาบอกว่าเนี้ย Glass Skin เนาะก็เป็นผิวในอุดมคติของสาวๆนะจ๊ะ โดยทาง Cetaphil เนี่ยเขาจะให้เราทดสอบผลิตภัณฑ์ของเขานะคะ โดยใช้ผ่านไมค์ ASMR ตัวเนี้ยเพราะเขาบอกว่ายิ่งเสียงสัมผัสของผิวเนี่ยเงียบเท่าไหร่นะคะ แสดงว่าผิวยิ่งปังเท่านั้น งั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยค่ะทุกคน และสำหรับ mission ในวันนี้ก็คือ หนึ่งนะคะ ลุค glass skin สวยๆในบนใบหน้าของคุณวันนี้ ลบออกให้หมด แล้วรอให้ผิวคืนสู่สภาพจริง สิบห้า นาที มาค่ะเดี๋ยวเรามาลบหน้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยเราจะรอให้ผิวคืนสู่สภาพจริง สิบห้า นาทีค่ะ โอเค ครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เขาบอกว่าผิวที่มีความหยาบกระด้างขาดความชุ่มื้นเนี่ย เวลาที่เอามือสัมผัสเนี่ย จะมีเสียงซากซากนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาฟังกัน หน้าซากมาก เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนได้ยินเสียงผิวหรือเปล่า คือแบบมันดังฟูดฟูดจริงๆอะแล้วตอนนี้ก็รู้สึกเลยว่าเฮ้ยหน้าเรามันแห้งจริงๆนะแล้วมันก็แบบมีความสักๆนะคะ ซึ่ง Cetaphil เขาบอกว่าอยากได้เสียงสัมผัสเงียบแต่ผิวปังไว้ล่ะ ให้ลอง Cetaphil Hydrating ตัวใหม่ของเขาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ที่ว่าตัวใหม่เนี่ยมันอะไรยังไงบ้างทะดา นี่เลยทุกคนเขามี eye cream มาใหม่ด้วยนะตัวนี้คือแบบน่าสนใจมาก แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือจะมี สาม ตัวนะคะ มาที่ตัวแรกนะคะนี่เลยจะเป็นตัว Daily Hydrating Lotion ตัวนี้เนี่ยจะเป็นโลชั่นสูตรกลางวันนะคะ เป็นเนื้อเจลบางเบา เราสามารถแบบใช้ก่อนแต่งหน้าได้เลยนะ ส่วนกระปุกนี้นะคะเป็น Rich Night Cream เป็นครีมสูตรกลางคืน เนื้อเข้มข้นแต่ว่ายังเป็น Lightweight อยู่นะคะ ไม่อุดตันผิวแล้วก็หลอดนี้ค่ะเป็น Hydrating Eye Cream Serum เป็นครีมเซรั่มบำรุงผิวรอบดวงตานะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอย ลดความหมองคล้ำรอบดวงตาเห็นผลได้ใน สี่ สัปดาห์ค่ะ เป็น Lightweight Hyaluronic Acid ก็จะมีเนื้อบางเบานะคะ มีส่วนผสมของ Hyaluronic Acid ที่ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้ผิวรอบดวงตาได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย แล้วก็ยังมีโปรวิตามินคอมเพล็กซ์แล้วก็สารสกัดจากชะเอมเทศด้วยนะคะ ไม่ระคายเคืองผิวแล้วก็ไม่อุดตันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เนี่ยเอว่าใช้ครบขั้นตอนของเขาแล้วนะคะ ทั้ง สาม ตัวเลย เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันว่าผิวของเราเนี่ยมันจะยังมีเสียงอยู่ไหม เอาจริงๆนะที่ใช้มาเนี่ยคือตอนนี้รู้สึกได้เลยว่าผิวคือชุ่มชื้นมากนะคะ นี่เห็นไหมเนี่ยขึ้นเงาเงาอย่างนี้เลยอะแล้วก็รู้สึกว่าผิวแบบอิ่มฟูนะคะ แล้วก็เรียบเนียนดีนะ โอเคค่ะ ไมค์มาแล้วนะคะ ทดสอบค่ะ เราไม่ได้ลืมเปิดไมค์ปะ ไม่มีเสียงเลยอะ โอเคทุกคนเมื่อกี้เราทดสอบไปแล้วนะคะ คือมันก็มีบ้างแต่ว่าเบามากจริงๆจะพูดว่าเฮ้ยศูนย์เดซิเบลไม่มีเสียงเลยก็จะเวอร์ไปเนาะแต่แบบเบามากจริงๆนะคะ คือนี่แบบ เฮ้ยยิ่งเงียบผิวยิ่งปังจริงจ้า แล้วคือเดี๋ยวจะให้ดูเปรียบเทียบกันเลยนะคะว่าก่อนที่ใช้ Cetaphil Hydrating เนี่ยก็มีเสียงสักๆจริงๆ ส่วนหลังใช้นะคะก็คือเงียบเลยจ้ะ ก็ตามที่ทุกคนได้เห็นแถบวัดเสียงเลยนะคะ อันนี้คือแบบเป็นเครื่องมือจริงจังมาก และนี่ก็คือหน้าสดของเราแบบ no makeup อะไรใดๆนะคะ ก็จะเห็นว่าเฮ้ยขนาดหน้าสดตอนเนี้ย ก็ยังแบบมีความเป็นผิว glass skin เบาๆเลยอะงั้นเรามาสรุปกันเลยละกันค่ะว่าผิวที่สุขภาพไม่ดีนะคะ เมื่อเราเอามือแบบลูบไปแล้วอะไรเงี้ยมันก็จะแบบเป็นเสียงสากๆเนาะเพราะว่า texture ของผิวมันมีความแห้งแล้วก็หยาบกระด้างนะคะ ส่วนผิวที่สุขภาพดีนะคะ เสียงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็คือจะเบามากเลยอะเพราะว่าผิวอะมี texture ที่ละเอียดนะคะ แล้วก็มีความเรียบเนียนจากเนี่ยจากที่ผิวเราได้รับความชุ่มชื้นเข้าไปนะ Cetaphil Hydrating จาก Cetaphil นะคะ เสียงสัมผัสยิ่งเงียบผิวยิ่งปังของจริงค่ะ อยากให้ทุกคนอะลองใช้ดูนะคะ ไปลองใช้แล้วก็ลองฟังเสียงผิวของตัวเองกันดูนะ ก็ช่วงนี้เนี่ยสามารถสั่งออนไลน์ได้นะคะที่ Boots Lazada ที่วัตสันออนไลน์ และที่ Cetaphil Lazada Official Shop นะคะอีว่าแบบมัน work จริงๆนะทุกคนคือพอหน้าชุ่มชื้นแล้วก็แบบเออผิวมันก็ดีจริงๆอะก็ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่มาติดตามชมกันนะ เป็นคลิปแรกที่ทำ ASMR และเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe ค่ะ แล้วก็ติดกระดิ่งด้วย วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย